สวัสดีครับ ตุ้มแพรว พาเพลินครับ สวัสดีตอนแรงๆเนาะครับมื้อนี้ผมว่าจะพาทุกท่าน มาหาใส่แงบกบเนาะครับ หลังจากที่เฮาห่างหายไปโดน บ่ได้มาใส่แงบจักเทียนะครับ กบเป็นตัวใหญ่แล้วล่ะ <laughs> มากับน้องแพ้วครับ
สวัสดีค่ะ
เหยื่อที่เฮาใส่ก็จะเป็นปลาซับเนาะครับ ช่วงนี้ก็กบใหญ่แล้ว เขาจะคุ้นเคยกับปลาซับดีเนาะครับ มื้อนี้ผมเอาแงบมาเก้าหลังเนาะครับบริเวณที่เฮาใส่ก็จะประมาณนี้แหละครับ น้ำปลา ไผ่ปลาเขานะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นน้ำกันครับ
พี่ตุ่มเห็นยัง
ห้องหนู
พี่ตุ่มเห็นหนูจ้ามาใส่กบเห็นหนู
ห้องหนูห้องหนู
ของหนู
เดี๋ยวจะมาจัดการให้พี่น้องเบิ่ง นี่ไปนี่อาลาดเลย
<laughs>
โอ้มันจะใส่ดีแห้งพี่น้องเด้อ โอ้โห
หนูลายจ้าเริ่มมากินข้าว
มือหนามือหนา
เขา
อื่นเขาจัดการเขา
เขาออกห่วงแล้วเนาะเขาก็เริ่มมากินข้าวหาอยู่หากินแล้ว
ออกไปไม่เงียบซะ นี่ก็ได้
<laughs> เขาไปโลด
วันนี้มาค่อนข้างค่ำนะครับ ใส่เวลาทำเวลาจักหน่อย
<laughs> ใส่คือเก่าเนาะจ้ะ
เขาตั้งก่อแล้วหนูก็เริ่มออกหากินแล้ว
<laughs> จะหน่อยก็ไปกัดอ้อย หาใส่น้ำอ้อย หนูลายเนาะ
มันมัน
มันมานเด้อ มาหาอยู่หากินเด้อ <laughs> เรียบร้อยแล้วจ้า
ต่อ
ไปต่อได้จ้า มองนี้เฮาใส่บริเวณ คลองน้ำบ่ คลองน้ำจ้า น้ำไหลออกมาจาก ห้วย ข้างล่างนี่จะเป็นห้วยนะจ้า
แผ่นเดียวพอ
ข้างหลังนั่นจะเป็นห้วย น้ำก็จะซึมออกมา ไหลออกมาจากทางซ้ายมือจ้ะ ป๊าด เนี้ยปิดแม่อลังการหลายจ้ะ
เดียวเลย
<laughs> แผ่นเดียวพอ ไปต่อจ้า พี่ตุ่มขอไปใส่ข้างในพุ่นเนาะจ้ะ บางใดมีน้ำเขาก็ใส่ถิ่มไว้เนาะ เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วจ้ะตะเวนตกดินแล้ว แงบหลังสุดท้ายเขานะจ้า เรียบร้อยแล้ว มื้ออื่นเช้าจังมาลุ้นนำกันเนาะจ้า ว่าเฮาจะหมานหรือบ่หมานเนาะ
สวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับได้เวลายามแงบเฮาแล้วเนาะ มากับน้องแพรวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
หมอกเริ่มลงแล้วเนาะครับ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นนำกันครับ
มีปะ
เงียบ
เงียบกิ๊บเลยจ้ะ หลังแรกเฮา
อืมกบ นี่ เจ้าไฟเขา
<laughs> หอยลายเด้อ
ก็ออกบ่ เบื้องหลังนี้
เป็นยังไงหลังนี้
จะบอกไฟ
มันจะหมกหอย
ปูความเอาปูไปน้ำ เก็บปูไปน้ำพี่น้อง ผมไม่ได้เอาปูอีกแล้ว โอ้ ใส่เงียบกบใส่แต่หอยบั่น
<laughs> หอยลายหอยเชอรี่ บ่เป็นหยังจ้าเหลืออีกหลายหลังอยู่เนาะ ไปลุ้นนำกันต่อ
เก็บปูไปน้ำห้อง หาได้ดึง กินเลยแถว
หืม
ปลาขอนนี่นี่
ฮะ
คนปลาขอน
ปลาค่อน โอ้ยเพิ่นว่ามันกบ
กินคักเลย ปลาขอนพี่น้อง มึงกัน นี่ยังบ่ โอ้โหหายอยู่แมว
โอ้
หายยังไง
ปลาค่อนเอ้ยไปหมกเขา
หาย
เอาซื้อยางซื้อแนวนี่
ปลาขาวปลาซิวไหมกูด่ะปลาเค็งก็มี
อืม
ยังมาใส่
เอาเงี้ยงเขาเลยแล้วใส่
เนี่ยเงี้ยเขา นี่ไอ้พี่น้องปลาขาวปลาเค็ง
อืม กบบ่ทันได้เอาอยู่เอาปลาก่อนแล้ว
กบอยู่ในข้างในแล้วล่ะ มันถือกนะ
โอ้มีแต่ตัวงามๆจ้ะ
ปลาเค็งกับปลาขาว เริ่มหนาวแล้วเริ่มมีปลาขวัญน้ำทงไห้ทงหน้าแล้วเนาะครับพี่น้อง
อืม
เป็นมุกเป็นมุก
เปิด
ครับ
จัดไปจ้ะ โอ้ตัวใหญ่ได้เลยเนาะ
นี่เค็ง
อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะทางพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดิ้นดองดองแดงๆอยู่ <laughs> มายามแงบมาเอาปลาก่อน อุ้ยพุ่นน่ะพี่ตัวใหญ่อยู่พุ่นน่ะ
ทางไหน
อันนี้เล่นลอยอยู่น่ะอือ
ไหนอยู่
เปิดหลายอยู่พุ่นน่ะ ตัวใหญ่หลายอยู่
โอ้ยหนูมากินนี่นี่
อืม ไว้ให้นกให้หยังกินแน่ แบ่งๆกัน พ่อหมกบ่ล่ะ
เดี๋ยวมีคนหลายอยู่
เอามือส่วนขึ้นมาดู
ปลาซิว
เอามือกอบส่วนขึ้นมาดู อื
เก่งพี่น้อง
ม ปลาขอนมีอยู่ตัวงามๆจ้ะ ส่วนนั่นสิแม่ เอามือส่วนขึ้นมาใส่ เออ
น้ำไหล
น้ำลายติ <laughs> โอ้ได้หมกอยู่เฮา
ขอกปลาคอหน่อยก็มีดิ
เปิดลงด้วยผลจ้ะ อืม แม่นเบิดแล้วบ่ เบิดยัง
ติดมือ <laughs> เก็บหอมรอมริบ เอาไว้เขาก็ตายนะพี่น้อง คันเขาบ่เอา
ปลาลูกปลาตัวน้อยจ้ะ
ปลาเค็งครับ มันจะหนูเลยอยู่กินมัน มันก็มาหาใส่หนูเลย
<laughs> หาใส่โนกันนี่ไปเอาละเฮา เอาไว้ให้นกให้ยังกินน้ำเนี่ยแบ่งๆกันไปจ้า อ้างแล้วจ้า
เอาอยู่นะ
อืมใส่ถิ่มไว้ใส่นอบัดนี้ มีบ่ เงียบกิ๊บเลยจ้า
แล้วนี่ให้เป็นสิ
เป็นยังไงล่ะ
อย่าให้ลงมาสิ โอ้
อิหยังอ่ะดำๆอ่ะ
โอ้
ฮะ
ป้าพี่น้อง
ป๊อด
ได้หนึ่งปูแท้ๆบ้านเฮา
โอ้ มีแต่ปู ป๊อดปูเต็มเงียบเลยจ้า
บ่มีหยังครับผมบ่ได้เฮาเอาปูนี่แหละ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดแปดเก้าโตจ้าลังเดียว
เก้าตัว
ป๊าดเฮ็ดเมนูปูนี่แหละเฮา
เอาเป็นหนึ่งเนาะน้องแพ้ว
จ้า กบหายปูเข่าเต็มเลย เอาได้ปูก็กินปูนี่ละเฮา <laughs> หลังสุดท้ายของเฮาจ้า
โอ้เห็นตามแล้ว
เป็นกามแล้วปูแท้ๆละ
บ่ขาด สองตัว
ป๊อมีตัวใหญ่ๆ
ไปล่างพี่น้องกัน
โอ้มื้อนี้เฮา แห้วกบจ้าแต่เฮาหมานปู เฮาหมานปูเฮาป๊อดมีตัวใหญ่ๆจ้า
เป็นหนึ่ง
ได้ปูเฮาก็สิกินปูนี่แหละเนาะ
กินปูนะครับ
เฮาบ่ได้กบเฮาก็ยังได้ปูจ้า
ได้ปลาคอนพร้อม
ได้ปลาขอนพร้อม <laughs> ได้สองอย่างเลย เอามาเบิ่งปูน้ำกันจ้าที่เฮาได้มื้อนี้ เปิด
หลายอยู่ครับพอได้หนึ่งอยู่เนาะ
อืมตัวนี้ เปิด หลายเติบอยู่จ้า
ปลาคอนพร้อม
สิบโตสาวโตพุ่นแล้วเนาะ <laughs>
กบ น่าจะลงถ้ำแล้วเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะตามไปตามไปใส่เอาอยู่น้ำถ้ำ
ตามไป
<laughs> ว่าน้ำโคกเขาออกห่วงแล้วเนาะครับเขาออกห่วงแล้วกบอาจจะหนีแล้ว ลงถ้ำแล้ว
จ้า
มื้อนี้เฮาบ่เป็นหยังครับถือว่าเฮาก็ได้เมนู ได้แนวไปอยู่ไปกินอยู่เนาะครับทั้งได้ปลาขอนทั้งได้ปู
จ้า เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดเมนูอยู่บ้านนะจ้า
ครับ เมนูเฮามื้อนี้นะครับน้องแพรว่าจะนึ่งปูกินกับตำบักกอนะครับ ปูที่เฮาได้มามื้อนี้ <laughs> หลายอยู่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นปลาคอนนะครับ เอ้อนะครับปลาคอนเฮามื้อนี้ เฮ็ดเมนูเอ้อ เครื่องเทศครับ เครื่องเทศก็จะบ่ต่างกันกับหมกหลายปานใดเนาะครับเพราะว่า เฮา เปลี่ยนไปแค่ต้นหอมเนาะครับ หมกเราจะบ่ใส่ต้นหอมเราจะใส่ผักอีตู กับ ผักกะแยงเนาะครับ มื้อนี้ก็มีของฝากจาก เอฟ ซี นะครับส่งมาให้เนาะ ส่งมาจากทางไหนน้องแพรว
มาแต่กรุงเทพจ้า มาทางกรุงเทพเนาะ
ของฝากจากกรุงเทพเด้
เฮาก็ ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อยแล้วจ้า
<laughs>
เดี๋ยวแพรวจะเปิดเบิ่งเลยเนาะว่ามีหยังอยู่ในนี้
ก็เป็นนุ่มๆ
เป็นนุ่มๆ เป็นนุ่มๆ เป็นนุ่มๆเราต้องค่อยๆเปิด
ตามที่จริง ของก็มาฮอดโดนแล้วเนาะครับแต่ว่าเราบ่มีเวลาเปิดเนาะ <laughs> โอ้
โอ้หมอน
หมอนเด้
โอ้
โอ้หมอนข้าง
เป็นหนาเตยเลย
<laughs> งามจ้ะ
จูดี้
สวยแล้วครับขอบคุณหลายๆเนาะเอาอันนี้สงสัย
พี่ พี่เตยเอาให้เอาให้เตยจ้ะ
ไปให้น้องเต้เนาะ
โอ้
นะครับพี่น้อง
ย <laughs>
<laughs> ตมูติมิแต่ว่า <laughs> เป็นหมอนรูป
เดี๋ยวเอาไปนอนเถียงนาหน่อย
เอ่อ เป็นหมอนรูปตอนไปนอนข้างสูบปลาเนาะครับ อยู่ใน เพจน้องเต้เนาะ <laughs> หมอนข้างน้อยพร้อมอันนี้อันนี้ของผู้ใดนี่
ของเขาละ
บ่เอาในของน้องแพ้วอันนี้ของไอ้
โอ้ย <laughs> ก็ได้
<laughs> อันใหญ่ของไอ้นะของน้องแพ้ว
ก็ได้สัน
อันนี้
อันนี้ให้น้องเต้ยจ้ะ
อันนี้ให้น้องเต้นะครับของฝากน้องเต้ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซีจากกรุงเทพ
ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณสำหรับของฝากจ้า <laughs>
ไปเบิ่งปูเฮาบันบ่เป็นสุกแล้วบ่
อืมสุกแล้วล่ะเนาะ
เหลืองแล้ว
เอาออกเลยบัดนี้
สุกแล้วครับ เหลืองอ่อยๆเลย <laughs> หนึ่งใส่ผักกะแยงนะครับจังหอมเนาะ เมนูต่อไปครับ อ๋อปลาเนาะครับเราจะใส่เครื่องลงไปเลยเนาะครับ พริกกับหอมตะไคร้น้องแพรวตำมาแล้วครับ เพราะว่าปลาเขาตัวน้อยเนาะครับ
ใส่อันนี้ลงไปพร้อมกันเบิดเลย
เห็นผักกับน้ำลายไหลแล้วน้องแพรว
<laughs> ต้องกินผักเด้อเพื่อสิกินปลา
ปลาขวัญเฮา ได้พ่อหมกอยู่ตัวละ พ่อหมกพ่ออ้ออยู่ตัวละ
<laughs> น้อยหนึ่ง
เกลือบ่น้องแพรว
เกลือน้อยหนึ่งจ้า
เกลือกับผงนัวเนาะครับ ปลาแดกน้ำปลา บ่ต่างกันกับหมกปานใดเนาะครับ เพียงแต่เฮาใส่ ต้นหอม นิดหน่อยเด้อน้องแพรวเอาส่ำนั้นบ่
นี่ ผักหลายเด้ผักหลายเด้เอาเคียบผักออก
นัวๆเลย น้ำลงไปจักหน่อยครับ โอ้หอมเลยครับ สุกแล้วเนาะครับ ปอเฮา เรียบร้อยแล้วครับ ปอปลาเฮา ปลาขอน <laughs> ปูครับโอ้เหลืองอลามเลย หอมพร้อม เมนูขาดบ่ได้ครับตำมะกอเนาะทางนี้ก็จะเป็นผักเฮาครับ เก็บอยู่น้ำสวนก็มี <laughs> ขอบคุณ
<laughs> มาจ้า กินข้าวเช้านำกันจ้า หลายอย่างเลยมื้อนี้ หลายเมนูเลย
นะครับ กบเฮาบ่ได้นะครับ ได้อีหยังเฮาก็เอาอันนั้นนะครับพอได้อยู่ได้กิน ดี โชคดีที่ได้ปลาขอนมา
<laughs>
<laughs> กับปู แซ่บบ่ <laughs> ปูช่วงนี้กำลังมันนะครับพี่น้อง จักหน่อย เกี่ยวเข่าบัดนี้ เขาจะเข่าง่ายเนาะครับ เขาจะขุดหูเข่าง่าย
นี่ตัวยังไง
โอ้ จำเลยว่ะ
อืม จำเลยจ้ะ
<laughs> ป่นก็จะแซ่บอยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ให้น้องแพรวป่นให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
จ้ะ
โอ้จำเอาจำเอาแท้
คันเอาไปอั่นจี้ คันเอาไปจี้แฮ่งสิมันเนาะจ้ะมันเขาสิ ออกมาจากกระดองปูแซ่บ อันนี้เรานึ่งเอาเนาะ อืม
ซิมเบิ่งหมกปลากันครับพี่น้อง ขอโทษขออภัยนะครับ มือสั่น
กินน้ำแน่
พอได้ออกอยู่ละหมกปลาขอนเฮาก็ได้
ชิมตัวน้อยๆก็ได้
ทั้งหมกทั้งอ้อแล้วครับ
อืม
คล้ายๆกันเนาะเว้าร่วมกันไปเลย อืมปลาค่อน้อย
แซ่บจ้า
พี่น้อง อืม สุดยอดครับ
แซ่บคือกันกับหมกเลยเนาะแต่ว่าเขามีน้ำสด <laughs>
<laughs>
มีน้ำสดน้อยๆก็แซ่บ
มื้อนี้ก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพรวมาตลอดนะครับ ตุ้มกับน้องแพรวก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ